สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ BMW X1 นะครับ มาติดเป็นจอ Android ขนาด สิบสองจุดห้า นิ้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง แล้วมันเล่นอะไรได้บ้าง ฟังก์ชันอยู่ครบไหม ตัวนี้นะครับแจ้งไว้ก่อนเลยว่าไม่มีการตัดต่อสายไฟ ใช้ระบบ Y socket นะครับ หรือเอาปลั๊กเดิมนะครับ ต่อกับปลั๊กใหม่ แล้วออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับ interface ของเขาเนี่ยหรือรูปแบบของหน้าจอมีความคล้ายคลึงกับของคู่ตัวมากๆ อย่างเช่นนะครับ เราใช้ตัวของ iDrive ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ติดเพิ่มลงไปเนาะ หมุนนะครับ เนี่ยหมุนก็ไปตามแบบนี้เลย control พวงมาลัย เดี๋ยวเราต้องเข้าไปที่แอปก่อนนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ ก็คือจะมีตัวของ YouTube Google Map นะครับ Play Store นะครับ Netflix หรือแม้กระทั่ง JOOX นั่นเอง ตัวนี้จะสวยมาก ผมชอบอันนี้มาก เวลาเราขับ นี่ รอแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เข้าไป เวลาเรากดเร่งนะครับ มันจะขึ้นพร้อมกันเห็นไหม เห็นปะสวยมาก มันทำให้รถนะครับ ดูไฮเทคและดูล้ำขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีแอปอย่างเช่น YouTube นะครับ เราเราลองเข้าดูนะครับ หรือกดบนหน้าจอก็ได้ นี่ เนี่ยเลื่อนไหลลื่นนะครับ แล้วก็หน้าจอใหญ่มากๆ ลองดูสักอันหนึ่งเนาะ นี่ จะสังเกตได้ว่าจอค่อนข้างใหญ่และชัดเจนมากๆครับ นี่ อันนี้เพิ่มเสียงเนาะ ลดเสียงนะครับ เปลี่ยนก็ได้นี่ หรือถ้าสมมุติว่าเราดูแบบนี้อยู่ แล้วเราใส่กล้องถอยเนาะ หรือใส่เกียร์ถอย ก็จะเป็นแบบนี้ จะสังเกตได้ว่าตัวของพวงมาลัยนะครับ หมุนตามได้นะ นี่ เห็นไหม เซ็นเซอร์ทำงานปกตินะครับ มันเห็นเสา ใส่ก็กลับเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย นี่ แล้วเราก็ออกจากแอปนี้นะครับ ลองไปดูตัวของตัวอื่นกันบ้างเนาะนะครับ ตัวเมนูนะครับ กดไปที่ตัวนี้ แล้วเราลองไปที่ Navigator ดู อย่างเช่นแผนที่นะครับ ก็จะเป็นตัวของแผนที่แบบนี้เลย สวยมากๆ แล้วก็เต็มตามากๆครับ แล้วก็ยังมีความสามารถในการที่จะที่เขาจะทำเป็นสองหน้าจอ ลองดูแบบนี้ พอจอมันยาวเนี่ย เวลาทำสองหน้าจอมันก็จะสะดวกและง่ายมากๆนะครับ นี่ แบ่งหน้าจอหนึ่งเป็น YouTube อีกหน้าจอหนึ่งเป็นแผนที่นะครับ ครบถ้วนนะครับ แนะนำมากๆ ถ้าใครอยากได้จอนะครับ ที่มันคมชัดนะครับ แนะนำยี่ห้อ Decar ไปเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ